สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ได้ดูข่าวของช่อง 8 นะคะ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าไปดูมาแล้วก็เห็นว่าได้นำเสนอที่จังหวัดตราดนะคะ เกี่ยวกับเขมรรุกล้ำอธิปไตยเราตั้ง 17 จุดนะคะ ไม่ใช่ 3 จุดเหมือนที่เราเข้าใจนะคะ ทุกคนตามที่ว่านะคะ ทางกองทัพนะคะ กองทัพเรือทรกองทัพเรือนะคะ ที่ออกมานำเสนอแล้วค่ะว่าได้ประท้วงออกไปแล้ว ตอนแรกเราได้รับข่าวสารก็คือ 3 จุดใช่ไหมคะทุกคน แต่พอวันนี้ช่อง 8 นะคะ เอามาเปิดเผย เพราะว่าช่อง 8 ลงไปพื้นที่นะคะ แต่ก็ไปหยุดตรงเส้นถนนที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปต่อถึงไอ้บ่อนพนันได้แล้ว เพราะมันจะเป็นเส้นทางนำไปสู่บ่อนพนันนะคะ แล้วทหารท่านก็บอกว่าเขตนี้ห้ามผ่านนั่นแหละค่ะเนาะคือไม่เปิดด่านให้เข้าไปนั่นแหละค่ะ แล้วช่อง 8 ก็นำเสนอให้ดูหมดเลยว่ามีกี่จุดกี่จุดทั้งหมด 17 จุดเลยนะคะ ทุกคนที่เขมรมาลุกชายแดนของประเทศไทยเราที่จังหวัดตราดนะคะ แล้วมันเป็นในตัวอำเภอเมืองด้วยเนี่ย และทำถนน4 เลนเข้าไปหาบ่อนพนันที่ปลูกสร้างครอบระหว่างผืนแผ่นดินไทย กับผืนแผ่นดินเขมร เหมือนที่เขาพูดว่าแบ่งกัน 50-50 หรือเปล่าไม่รู้ มันถึงสร้างบ่อนพนันใหญ่โตขนาดนั้น ครึ่งหนึ่งมาฝั่งไทยอีกครึ่งหนึ่งอยู่ฝั่งเขมรน่ะ แล้วที่เหลือจากนั้นก็เอาชาวบ้านมาปลูกบ้านนะคะ มาโอ้ยทำสารพัดนะคะ ทั้งไอ้ปลูกสวนยาง ขุดคูเลตบนผืนแผ่นดินไทยน่ะที่ถ่ายภาพถ่ายมุมสูงให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นแล้วโอ้โหตายแล้วไทยเราถูกลุกรานขนาดนั้น มาตั้งแต่เขาบอกมาหลายปีแล้วใช่ไหมที่จริงน่ะถ้าคนในพื้นที่ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเจ้าหน้าที่หน่วยงาน ทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอธิปไตยของตัวเองในผืนแผ่นดินของตัวเองในจังหวัดของตัวเองเนี่ยย่อมรู้ว่าตรงไหนผืนแผ่นดินไทยของตัวเองเนี่ยเวลามีใครรุกล้ำเข้ามาเนี่ยเราผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือว่าเป็นผู้ปกปักรักษาอธิปไตยเนี่ยนะคะมันผู้น้อยเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เขาอยู่ตามแนวหน้าอยู่ตามชายแดนก็จริงแต่เขาต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะฟังนายอ่ะแต่เมื่อนายไม่สั่งเขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นั่นนะคะต่อให้ประท้วงประท้วงไปแต่ถ้านายไม่สั่งให้ทำอะไรเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะไปผลักดันแต่สิ่งที่เราได้ยินชาวบ้านเปิดเผยทหารเขมรผลักดันทหารไทยออกจากพื้นที่แล้วเข้ายึดแทนตรงนั้นน่ะ ถ้าทหารเขมรมันสั่งทหารไทยออกจากพื้นที่ได้ขนาดนั้นน่ะ โอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะทุกคน ปล่อยปละละเลยขนาดนั้นเลยหรือ ถึงกระทั่ง เขมรสามารถสั่ง ให้ทหารไทยออกจากฐานตัวเอง แล้วเขมรยึดฐานตรงนั้นเป็นของตัวเองนะ ถ้าคนในพื้นที่ที่รับผิดชอบผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะทั้งที่รู้ว่าทหารของตัวเอง ที่อยู่ประจำการตรงนั้นน่ะ ถูกทหารเขมรขับไล่ออกมาแล้วทหารเขมรยึดฐานปฏิบัติการของทหารไทยตรงนั้นน่ะ เท่ากับเรา เสีย อธิปไตยไหมน่ะ ให้เขมรผลักดันทหารออกมาน่ะ และคนที่ มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนั้นน่ะทำอะไรกันอยู่น่ะไม่เข้าใจน่ะยุครัฐบาลไหนก็ไม่รู้นะคะในส่วนนั้นน่ะ นะคะเพราะเขาไม่ได้บอกว่า ตอนที่เขมรเข้ามายึดฐานตรงนั้นไปจนกระทั่งทหารไทยถอยร่นออกมา มาสร้างฐานใหม่เพื่อจะประจำการตรงฐานนั้นน่ะ และไอ้ที่เขมรมันลุกทั้งสร้างนะคะคาสิโนครอบมายันแผ่นดินไทย แถมทำถนนสี่เลนนะคะถนนสี่เลนเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไป หาบ่อนพนัน งบประมาณที่ลงเอาไปทำถนนเนี่ยสี่เลนเข้าไปหาบ่อนพนันน่ะ ประชาชนคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ คนที่ได้ประโยชน์คือใครคะ เจ้าของบ่อนพนันเพราะทำถนนหนทางให้คนไทยไปเล่นพนันที่บ่อนนั้นได้แล้วบ่อนนั้นก็50-50หรือเปล่าไม่รู้ค่อมไทย5ไอ้ค่อมเขมร5หรือเปล่าเพราะว่า ขีดเส้นให้เห็นชัดเจนว่า ตึกสูงๆใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ ที่เป็นบ่อนพนันน่ะ มันเข้ามาครึ่งหนึ่งของประเทศไทยอ่ะ ถ้าไทยเราต้องเอาคืนทุกอย่างเนี่ยบ่อนตรงนั้นมันก็ต้องทุบครึ่งอ่ะใช่ไหมคะทุกคน ทุบครึ่งแล้วก็สร้างกำแพงให้มันถาวรเลยดีไหม นะคะเพราะว่า ถนนหนทางที่ได้งบประมาณลงไปเนี่ย ใครเป็นคนของงบประมาณลงไปเพื่อสร้างถนน ให้ไปหาบ่อนพนันนะ เพื่อที่จะดึงประชาชนคนไทยไปสะดวกสบายหาบ่อนพนันนะ มิน่าล่ะเข้าไปขับรถเก๋งไป ที่ข่าวออกน้องผู้หญิงน่ะขากลับได้เดินกลับกันน่ะ พอเข้าไปโหหอบเงินหอบทองเข้าไปกันหอบรถหอบ นะคะ สร้อยคอกำไลสารพัดนาฬิกาหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนเข้าไปน่ะ แต่ขากลับน่ะ ได้เดินลัดเลาะ ช่องทางธรรมชาติกลับมานะ นี่มันเป็นเหตุผลที่ว่า สร้างเพื่อใครผลประโยชน์เพื่อใครงบประมาณลงไปงบประมาณแผ่นดินลงไปสร้างถนนตรงนั้น เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ใครอ่ะนักลงทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ประชาชนไม่ได้อะไรเลยในงบประมาณตรงนั้น ถ้าว่า ตรงนั้นไม่มีบ่อนพนันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไทย ที่ไทยจัดสถานที่ท่องเที่ยวให้คนไปท่องเที่ยวแล้วทำถนนเข้าไปในสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยสะดวกสบายไปชมอะไรวิวไปดูนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของคนไทยโดยตรงเนี่ย ที่มี ที่สถานที่ท่องเที่ยวเป็นของประเทศไทยและทำถนนสี่เลนเข้าไปหาเพื่อที่จะไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้น มันจะได้ประโยชน์กับคนไทยเต็มๆไม่มีใครว่านะคะ แต่เผอิญว่าถนนสี่เลนตรงนั้น มันดันไป มุ่งตรงไปบ่อนพนันของเขมร ที่ค่อมครึ่งหนึ่ง 50-50 กับไทยประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ไทยแต่ไม่ใช่ ของเขาเรียกอะไรประชาชนคนไทยหรือเข้าหน่วยงานรัฐโดยตรงไม่ใช่อ่ะมันเป็นของเขมรน่ะ เพราะเขมรล้ำมาในประเทศไทย และสร้างตรงนั้นน่ะ ถ้า เปิดเล่น กี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้ตรงนั้นน่ะ นะคะเปิดเล่นหรือว่าเพิ่งสร้าง ต้องไปตรวจสอบนั่นนะคะ ถ้าเปิดเล่นมาไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย ผลประโยชน์เข้าใครนักลงทุน นะคะเจ้าของคาสิโนเขมรที่เป็นเจ้าของคาสิโนเป็นบ่อนตรงนั้นนักธุรกิจนักลงทุนและหลายประเทศที่มาร่วมลงทุนตรงบ่อน คาสิโนตรงนั้น นะคะ ประชาชนคนไทยไม่ได้อะไรเลย แต่ถนนสร้างไม่รู้กี่พันล้านนะเข้าไปตรงนั้นนะ ไม่รู้กี่หมื่นล้านนะ สี่เลนนะเพื่อที่จะเข้าไปหาบ่อนคาสิโนของเขมร หอบเงินคนไทยคนไทยหอบเงินไปเล่น กลับมาก็เหลือแต่ตัวประมาณนั้นนั่นแหละค่ะเนาะ นี่แหละค่ะมันคือภัยความมั่นคงของเรา แทนที่เราจะผลักดันเขมรที่มันมาผลักดันทหารไทยออกจากฐานของตัวเองเนี่ย นะคะแทนที่ จะเด็ดขาดไปใครที่มาเป็น นะคะผู้นำเมื่อรู้ว่าเราถูกลุกรานขนาดนั้นน่ะ ทำหนังสือประท้วงได้ประโยชน์อะไร เขาลุกตัวเองเขาดันตัวเองซึ่งเป็นทหารของแผ่นดินน่ะถูกเขมรผลักดันออกมาจากฐานทัพของตัวเองฐานของตัวเองที่ตั้งอยู่ แล้วเขมรไปครอบครองฐานตรงนั้นแทนแล้วตัวเองเข้าไปไม่ได้ต้องมาสร้างฐานใหม่เนี่ย นี่แหละผลประโยชน์มันซับซ้อนนะคะ ผลประโยชน์มันทับซ้อนมากมาย ถ้าวันนี้ประเทศไทยไม่ได้รบกับเขมรเนี่ย มันจะซุกอยู่ตรงนั้นไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตารางเมตร ที่ไทยเสียไปให้เขมร เนี่ย ถ้าไม่เกิดการสู้รบ คนไทยจะไม่รู้เลยว่าแผ่นดินไทยถูกเขมรรุกรานมาไม่รู้กี่พันตารางกิโลเมตรแล้วเนี่ย ตั้งแต่อุบลยันตราดนั่นแหละค่ะ จันทบุรียันตราดนู่นแหละ นะคะ ก็หวังว่ารัฐบาลชุดนี้จะกอบกู้ เอาแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วกลับคืนมานะคะ ที่เป็นของประเทศไทย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ